กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะมากับความสวยงามของรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้เป็นคิวเคลือบแก้วของรถ Honda Civic FC สำหรับ FC หรือแฟนคลับของ Civic นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะมาตลอด สามถึงสี่ ปีเลยนะจะบอกว่ารุ่นนี้นะครับมาเคลือบแก้วที่ร้านค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นสีขาวเนี่ยมาเยอะมากสำหรับสีขาวนะครับเราสามารถทำให้มีความเงานะฮะโดดเด่นออกมาได้อย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะครับเป็นกระบวนการการเคลือบแก้วที่หลายๆคนจะเห็นชัดเจนนะฮะในส่วนของการเตรียมผิวในการเคลือบรอบแรกรอบที่สองนะครับสำหรับน้ำยาเคลือบแก้วของเรานะครับคันนี้เป็นโปรแกรมเมกาเซรามิกนะครับทำภายนอกกระจกล้อแม็กใช้เวลาในการทำจริงๆประมาณวันครึ่งถึงสองวันแต่ด้วยเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่มีฝนนะครับสำหรับลูกค้าก็อาจจะไม่มีเวลามารับด้วยแล้วก็ฝนตกด้วยเราเลยอบเต็มที่แล้วก็ส่งงานกันแบบตามสบายลูกค้าเลยลูกค้าจะมารับเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ว่ากันเพื่อความสวยงามและ จิตใจด้วยครับว่าออกไปแล้วฝนไม่ตกจะต้องเงางามครับอย่างน้อย ถึงบ้านก็ยังดีนะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับสำหรับที่ร้านเรานะครับจะมีโปรแกรมนะครับในเรื่องของหลังจากเคลือบแก้วเนี่ยดูแลให้ฟรีเลยเจ็ดวันนะฮะไม่ว่าจะล้างกี่ครั้งเราก็ล้างให้ภายในเจ็ดวันหลังจากที่ออกจากร้านไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ลูกค้านะครับนำมาทำคันที่สองต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากๆครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับแล้วก็เชื่อใจกันนะครับมาทำกันอีกหนึ่งคันนี่คือสัญญาณแล้วก็เป็นเครื่องการันตีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องคงรักษาคุณภาพเอาไว้นะครับผมคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ทางลูกค้าขอบคุณพี่รัตดามากนะครับที่นำคันนี้มาเคลือบแก้วกับเราอีกหนึ่งคันต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing ต้องขอขอบพระคุณนะท่านลูกค้ามากๆเลยแล้วก็ใครที่สนใจเคลือบแก้วอย่างนี้นะครับเคลือบแก้วที่ไหนก็ได้นะครับแต่ดักได้เคลือบแก้วดีมีคุณภาพและดูแลกันไปตลอดเลือก RPM Auto Detailing ครับวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ